สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีทำ Cross band นะครับของ Radtel อาร์ ที เก้าห้าศูนย์ อ่ะเป็นตัวนี้นะครับวิธีทำ Cross band มันก็ไม่ยากนะครับ การทำ Cross band นะครับก็ เหมือนกับว่าเราส่งต่างความถี่ ก็คือข้าม band ไปเลยนะครับ จาก band สิบหก อย่างนี้ไป band สี่ร้อย อย่างนี้ หรือไป band สองสี่ห้า อะไรประมาณนี้นะครับ อ่านะครับก็คือข้าม band นะครับวิธีทำมันก็ไม่ยากนะครับ เบื้องต้นเราไปตั้งที่ช่องแรกนะครับให้กด เอ บี นะครับ เอ บี อ่ามาที่ช่องแรกนะครับอ่าเราใส่ความถี่นะครับอ่าผมสมมุติจะส่งจาก สี่ร้อย นะครับ สี่สองห้า
Four, two, five,
อ่าศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ
zero, zero, zero.
อ่านี่อันนี้ส่งจาก สี่ร้อย จะไปอ่าหนึ่งหกแปด นะครับอ่ะก็ตัวนี้ A ก็กดลงมาครับ อ่าหนึ่งหกแปด หนึ่งหกแปด
One, six, eight,
อ่าสี่เจ็ดห้า นะครับอ่าสี่เจ็ดห้า
four, seven,
อันนี้เป็นความถี่สมมุตินะครับ
five.
ก็คือหมายความว่าส่งเข้า สี่ร้อย ออก หนึ่งหก นะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ท่านกดโอเคไปหนึ่งทีนะครับ เพื่อจะเข้าเมนูนะครับ กดโอเคครับปุ๊บ
Menu.
จะขึ้นเมนูขึ้นมาให้มานูมาเมนูอ่า radio set นะครับกดลูกศรลง radio set ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กดโอเค มันก็จะขึ้นเมนูย่อยมาครับ หลากหลายเมนูครับ มาเมนูที่ สิบห้า นะครับ ที่ สิบห้า อ่ะเมนูนี้นี้เลยนะครับ เอ บี อาร์ พี ที นี่ครับ เสร็จแล้วให้กดโอเคครับปุ๊บอ่ามัน off อยู่เห็นไหมครับ ให้กดลูกศรลงให้เป็น on นะครับ เสร็จแล้วให้กดโอเคครับปุ๊บ
Confirm.
อ่า confirm ก็คือเรียบร้อยครับ ทีนี้ออกมานะครับ หน้าหลักสังเกตมันจะขึ้นตัว Z นี่ครับ ก็คือ cross band นะครับ มันแล้วก็เป็นรูปลำโพงปิดนะครับ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวตัวรับอย่างเดียวนะครับ พอเรากด สี่สองห้า ปุ๊บนะครับ มันก็จะไปออก หนึ่งหกแปด สี่เจ็ดห้า นะครับอ่ามันก็จะมาออกตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมกด หนึ่งหกแปด ก่อน
One,
หนึ่งหกแปด
six, eight, four, seven, five.
อ่านี่ครับตัวนี้นะครับ กด สี่สองห้า มันก็จะออก หนึ่งหกแปด นะครับอ่ะตัวตัวนี้เป็นตัวกลางนะครับ ตัวนี้ตัวกลาง ผมจะกดจากตัวนี้นะครับอ่าสี่สองห้า สี่สอง
Four, two, five,
ห้า
zero, zero, zero.
อ่ากดตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมลองกดดู เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นอ่าสัญลักษณ์เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นเข้าออกเห็นไหมครับอ่าเห็นไหมครับ เข้าออกเห็นไหมครับอ่าทีนี้ กดมันจะมาออกตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้จะเป็นตัวกลางตัวผ่านนะครับ ตัว Radtel นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับ เทสหนึ่งสองสามนี่ครับ ออกตัวนี้เลยนะครับตัวนี้มัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมครับ ก็คือกดจากตัว สี่สองห้า นะครับ ก็คือจากย่าน สี่ร้อย ไปย่าน อ่า หนึ่งหก เลยนะครับ ตัวนี้ อ่ะนี่ครับปุ๊บ อ่ะสัญลักษณ์มันก็จะขึ้น อ่ะเดี๋ยวผมปิดตัวนี้ก่อนนะครับ กดปุ๊บสัญลักษณ์มันจะขึ้นนะครับ ขึ้น อ่า เข้าและออกนะครับ เห็นไหมครับ เข้าและออก อ่ะนี่ครับวิธี cross band ตัวนี้ก็ขึ้น ยู วี สลับกันนะครับ ตัวนี้เอาวิธีทำ cross band มันก็ไม่ยากนะครับ ปิด cross band ก็เข้าเมนูเดิมนะครับ เข้าเมนูเดิมนะครับ เมนูที่ สิบห้า นะครับ อ่ะกดโอเคไปหนึ่งทีนะครับปุ๊บ
Menu.
ก็มาเมนู radio set นี่ครับตัวนี้ อ่ะแล้วก็กดโอเคครับปุ๊บ มาเมนูที่ สิบห้า ก็มาปิดนะครับ อันนี้เราจะปิด cross band นะครับ cross band อ่ะเมนู สิบห้า อ่าเลื่อนลูกศรขึ้นให้เป็น off
Confirm.
อ่านะครับ วิธีทำ cross band มันก็ไม่ยากนะครับ เราจะ cross จากอ่าหนึ่งหกแปด ไปย่านแดงก็ได้นะครับอ่าจากย่านแดงไป สี่สองห้า เป็น สี่ร้อย ก็ได้ครับอ่า cross ข้าม band ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ